ผมดูข่าวทนายความฟ้องร้องคนตื่นธรรมในวันนี้นะ ที่ว่าหมิ่นพระพุทธศาสนา เนื่องจากไปพูดเรื่องศาลาวัดเนี่ยสร้างมากว้างใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร มันเกินจำเป็นเป็นที่ที่หมาไปเกากลาก ผมแค่นึกถึงประวัติท่านพุทธทาสซึ่งเป็นพระที่ องค์การสหประชาชาติเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ ของโลกเลยมีอุปการะคุณมหาศาล ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ค้นคว้าศึกษาพุทธวจนะ แล้วก็เป็นหนึ่งในพระที่ผมสามารถ กราบไหว้บูชาได้อย่างสนิทใจ ตอนผมเรียนปริญญาโทเนี่ย ผมทำค้นคว้าอิสระเรื่องการจัดการสื่อธรรมะของท่านพุทธทาสในสวนพุทธธรรมหรือว่าวัดอุโมงค์ ที่เชียงใหม่เนี่ยให้เป็นแหล่งเรียนรู้พุทธธรรม ผมได้ไปศึกษางานของท่านเนี่ยอย่างละเอียดมากๆเลย สมัยที่เริ่มวัดทานน้ำไหลหรือว่าสวนโมกข์ไชยาในปัจจุบันเนี่ย ช่วงนั้นก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นพระบ้า ว่าอยู่รูปเดียวเท่านั้นแล้วก็มีแนวคิดที่ advance สุดๆมีหัวก้าวหน้าสุดๆไม่ว่าจะเป็นสมัยนั้นหรือว่าปัจจุบันก็ยังถือว่าก้าวหน้ามากซึ่งความก้าวหน้าของท่านพุทธทาสจริงๆแล้วคือการกลับไปหารากเหง้า ของพระพุทธศาสนาจริงๆคือท่านได้ศึกษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความ ซับซ้อนมีความยากอย่างมากและมันเป็นเรื่องที่ตีความผิดนะตั้งแต่ สมัยที่เริ่มมีการสังคายนาพระไตรปิฎก ในช่วง กลางๆนะ มันเป็นอะไรที่ ไม่เคยมีใครเนี่ย ทำมาก่อน ตั้งแต่ หลังจากยุค ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานเนี่ยจนกระทั่งถึงยุคที่ท่านพุทธทาสเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ย ท่านได้เน้น การนำคำสอน ในชั้นลึกเลยนะว่าด้วยเรื่องสุญญตาเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ชัดเจนเลยว่าให้สนใจศึกษาเล่าเรียนในเรื่องนี้ แต่ส่วนคำสอน อื่นๆของสาวกที่เป็นคำแต่งใหม่เป็นเรื่องนอกแนวที่ไม่เกี่ยวกับสุญญตาเนี่ย เป็นกาบกลอนเป็นคำสอนสละสวยทั้งหลายเนี่ยคือไม่ต้องไปเงี่ยหูฟังไม่ต้องไปสนใจ ท่านพุทธทาสก็ได้เอาสิ่งนี้เนี่ย มาเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอตัมมยตานะซึ่งเป็นเสมือนกับเพชรที่อยู่กลางหัวของคางคก คือเป็นเรื่องสำคัญมากแต่แทบจะไม่มีใครพูด ในยุคนั้นรวมถึงสมัยก่อนหน้านั้นด้วย เรื่องปฏิจจสมุปบาท เรื่องความว่างเปล่าจากความหมายของตัวตน นู่นนี่นั่นต่างๆนานา แต่เชื่อไหมว่า สิ่งที่ ท่านได้รับกลับมาเนี่ยก็คือ ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ถูกกล่าวหาว่าเป็นพระนอกรีต นะทำลายพระพุทธศาสนาเนี่ยทำให้สงฆ์แตกแยกต่างๆนานาเนี่ย แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจนะท่านก็พยายามค้นคว้า ศึกษาหาข้อมูลที่เป็นความจริงแล้วถ่ายทอดออกมา โดยที่มีความจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้ามาก ถึงขั้นเรียกตัวเองว่าท่านพุทธทาสเนี่ยแหละคือเป็นทาสของพระพุทธเจ้าแม้ว่าท่านจะรู้นะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกนะว่าให้ ภิกษุเนี่ยเป็นทาสแต่พระพุทธเจ้าเนี่ย ยกภิกษุ ว่าเป็น สมณะสักยะปุติยะนะหรือว่าเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ ของพระองค์เนี่ย คือให้เกียรติมาก แต่ท่านพุทธทาสก็ยังคง ถือว่าตัวเองเป็นทาสเนี่ยอันนี้คือความความจงรักภักดีความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธเจ้า แล้วสิ่งที่ท่านพุทธทาสเนี่ยได้ถ่ายทอดออกมาแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่ปัจจุบันก็ยังสามารถเอามาพูดได้อย่างเต็มปาก แต่ณสมัยนั้นเนี่ย ถูกกล่าวหาอย่างรุนแรง นะว่าเป็นการทำลายศาสนา นะบางครั้งก็ถูกว่าว่าถูกคริสเตียนเนี่ยจ้างมานะเพื่อทำลายศาสนา แต่จริงๆไม่ใช่นะการที่ท่านพุทธทาสเนี่ยได้ศึกษาศาสนาอื่นๆด้วย เพื่อให้รู้เนี่ย เพื่อได้เห็นตามความเป็นจริงว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย มีดียังไงนะ แล้วก็ต่างจากศาสนาศาสนาอื่นยังไง คือพระพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ได้สอนแค่ทำทำความดีแล้วเว้นความชั่วนะเรื่องพื้นๆเหมือนที่ ชาวพุทธเฉพาะในบัตรประชาชนมักจะพูดกันเนี่ย ว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีซึ่งมันไม่จริงไงเออคือวิธีการปฏิบัติของบางศาสนานะ ไม่ต้องบอกแล้วกันเนี่ย มันมันคนละเรื่องมันห่างไกลกับคำว่าความดี ที่แม้กระทั่งคนไม่มีศาสนาเนี่ยก็รู้ว่าอย่างเงี้ย คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องคือสิ่งที่ไม่ดีอย่างการฆ่ากันเนี่ยการเบียดเบียนชีวิตกันเนี่ย เพียงเท่านี้นี่ก็ ก็ไม่สามารถพูดได้แล้วว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่ศาสนาพุทธเนี่ยเหนือยิ่งไปกว่านั้นคือสอนให้ทำความดี นะเพื่อละความชั่วทั้งหลายตอนแรกก็ละละกิเลสก่อนนะละอกุศลนะไปสู่กุศลคือการทำความดีแล้วหลังจากนั้นไปสู่ สิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้น คืออยู่เหนือดีเหนือชั่ว นี่แหละคือหัวใจสำคัญที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้พยายามนะบำเพ็ญเพียร พยายามสอนสั่งให้รู้ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งการยึดติดความดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องปล่อยไปนะ ทำทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสสอนว่าอย่าไปยึดแม้กระทั่งนิพพาน คือสอนพระอรหันต์เลยนะที่บรรลุนิพพานแล้วว่าแม้กระทั่งนิพพานก็ยึดไม่ได้นะ คือให้เป็นเหมือนกับพ่วงแพ ที่พาเราเนี่ยข้ามไปสู่ฝั่งนั้น ฝั่งของนิพพานได้แล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บก็ทิ้งมันไปเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่ท่านพุทธทาสเผชิญเนี่ยซึ่งเป็นความล้ำหน้ามากแต่เป็นความดั้งเดิมเนี่ยกลับถูกตีความในทางที่ผิด ทั้งจากคนที่รู้อยู่แล้วว่าจริงๆมันถูกแต่พยายามใส่ร้ายป้ายสีกับคนที่โง่บัดซบที่เข้าไม่ถึงจริงๆนะซึ่งน่าจะมีพอๆกันนะ อย่างเรื่องที่ท่านพุทธทาสพูดเรื่องพระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือว่าภูเขาแห่งวิถีพุทธธรรมก็เป็นการอธิบายว่าการสร้างพระพุทธรูปหรือว่าพระเครื่องต่างๆนานาเนี่ยนะ คือ ถ้าสมมติว่าไปยึดติดนะแล้วก็ไปขอบนบานศาลกล่าวเนี่ยไปคิดว่านั่นนะคือพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นการบังคำสอน บทบังคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ย เหมือนโบสถ์บังพระพุทธรูปพระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้า คือคำสอนจริงๆเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อะ ธรรมก็ดีวินัยก็ดีจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายในกาลล่วงไปแห่งเราเนี่ย พระพุทธพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสบอกเลยนะว่า พระพุทธรูปหรือว่าพระเครื่อง หรือว่าโบสถ์วัดวาอารามเนี่ยจะเป็นศาสดาของพวกเธอในกาลล่วงไปแห่งเรา แล้วก็ยังสอนด้วยนะว่า เหตุเสื่อมของศาสนาสี่อย่างอย่างแรกเลยก็คือว่า แปลผิด จำมาผิดนะ ถ่ายทอดบอกสอนผิดผิด จากความหมายที่มีอยู่เดิมนะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยคือต้องศึกษาแก่นแท้ให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรบ้างแล้วอะไรที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์จริงๆซึ่งท่านพุทธทาสเนี่ยเป็นคนแรกๆ ที่นำเรื่องนี้มาพูดท่านตัดเรื่องอรรถกถานะคือคำสอนที่เป็นคำที่สาวกเนี่ย แต่งเติมเสริมมามากมายหลังจากสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยตัดออกไปเกือบหมดเลยนะ อย่างเช่นคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยซึ่งผมได้อธิบายในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ไปดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เคารพในสิ่งนี้แต่ตัดออกเกือบหมดเพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน นะมันเป็นการใส่นิทานพื้นบ้าน เรื่องท้องถิ่นความเห็นส่วนตัวลากยาวเลยมันไม่ใช่ว่าเป็นการแปลตรงไปตรงมาว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วก็แปลออกมาอย่างนี้มันไม่ใช่ไง นี่แหละคือข้อแรกเลยเนี่ยที่ทำให้ศาสนาเสื่อม แล้วข้อสองก็คือ ภิกษุเนี่ยเป็นผู้ว่ายาก เป็นผู้ไม่มีความอดทนนะตักเตือนไม่ได้ ว่ายากเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเยอะเลยเห็นไหม คือภิกษุเรียกว่าอารัชชีดีกว่า ไม่ได้รู้อะไรเลยนะ ที่ออกมาเฮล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 ตามสื่อต่างๆไม่รู้พระธรรมวินัยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ถูกต้องมันขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธศาสนา แต่เสือกนะออกมา ว่าฆราวาสที่สอนธรรมะตรงไปตรงมาตามพุทธวจนะตามคำสอนของพระองค์นะ นี่แหละ แล้วก็ยังไม่ยอมรับด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองทำทำไม่ถูกต้องอันนี้ไม่ได้กล่าวหาใครนะพูดแบบ รวมๆเนี่ยเป็นข้อสองเห็นไหมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ แล้วข้อสามก็คือว่า ผู้ที่เป็นพหูสูตรรู้พุทธวจนะเนี่ย ก็คือผู้ที่ศึกษาคำสอนมาอย่างดีจำได้เนี่ยสั่งสมสุตตะอะไรมาเยอะเนี่ย ไม่ขยัน ที่จะบอกสอนถ่ายทอดคำสอน ที่มาจากพุทธวจนะเพราะฉะนั้นจะทำให้ไม่เกิดผู้สืบทอด นะคือพอตายไปมันก็จบตรงนั้นขาดผู้ที่เป็นมูลราก อันนี้นะ จริงไหมจริง ศาสนาพุทธในอินเดียซึ่งเป็นต้นกำเนิดเนี่ยสูญหายไปเพราะอะไรอ่ะ สุดท้ายทำไมต้องไปเอาพระไตรปิฎกเนี่ยจากที่อื่นกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งอ่ะ แล้วทำไมสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น คนกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาพุทธในอินเดียทั้งๆที่เป็นสถานที่ ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็เพราะอย่างนี้ไงคือไม่มีคนที่ไปสานต่อ โดยเฉพาะคนที่รู้พุทธวจนะเนี่ยรู้ถูกต้องจริงๆเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยสิ่งที่ฆราวาส หรือภิกษุเนี่ยที่มีความซื่อสัตย์มีความตรงไปตรงมามีสัญชาติแห่งคนตรงพยายามถ่ายทอดพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วย ทำให้ศาสนานี้เนี่ยยั่งยั่งยืนสืบต่อไป นะแต่กลับถูกทำลาย นะถูกมองว่านี่เป็นการ หมิ่นศาสนา และข้อสี่นะสาเหตุของการเสื่อมศาสนาคือพระเถระก็คือพระที่บวชสิบปีขึ้นไปเนี่ย มียศ นะมีลาภ มีทรัพย์ต่างๆเยอะนะ แล้วก็ไปลุ่มหลงในนิวรณ์ห้าก็คือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้สี่ข้อ ตรงไหม กับสถานการณ์ปัจจุบันเป๊ะเลยใช่ไหมเห็นไหมพระขับรถเมาอ่ะ เออที่เชียงใหม่อ่ะ เจ้าอาวาสขับรถเมาอ่ะ สึกหรือยังอ่ะผมถามแค่นี้ แล้วมีอีกกี่ที่ที่เป็นข่าวแบบนี้ที่เป็นพระระดับที่โอ้โหมีทุกอย่างเลยนะร่ำรวยแบบ มหาศาลเนี่ย นี่เป็นเป็นตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้เห็นว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอากาลิโกคือให้ผลได้ไม่จำกัดกาลนะ ผมยังจำได้ดีนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเห็นพระที่เป็นนักเทศน์นะเป็นพระไอดอลพระอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยบางท่านบอกเลยนะว่า คือไปออกรายการประมาณว่าเราจะต้องปรับตัวยังไง หมายถึงศาสนาพุทธเนี่ยต้องปรับตัวยังไงให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่โลกมันเปลี่ยนไป แล้วไปพูดสัมภาษณ์ประมาณว่า ต้องปรับ เพื่อให้เข้ากับ สถานการณ์ปัจจุบัน ขณะที่ ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ย ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลคือเป็นสัจจะความจริงและเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาเนี่ยสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้และสั่งสอนเนี่ยมันใช้ได้หมดเลยเนี่ย นี่ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าแม้กระทั่งตัวพระเองเนี่ยก็ไม่มีความเข้าใจนะแล้วก็ไป discredit นะแทนที่จะเห็นสิ่งที่วิเศษมากว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนมาเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลากลับต้องพยายามหา character สร้าง character ให้ตัวเองนะโฆษณาชวนเชื่อเพื่อไปหาฉาบฉวยชนคนสมองหมาปัญญาควายทั้งหลายเหรอในยุคนี้เหรอที่มันบอกมันไม่เข้าใจมันไม่สนใจ รู้ไหมว่า นี่พูดหลายคลิปแล้วนะว่าตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยใหม่ๆเนี่ย ทรงมีความรู้สึกท้อพระทัยนะ เพราะว่ารู้เลยว่าสิ่งที่ตรัสรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากละเอียดลึกซึ้งมากยากที่จะเข้าใจด้วยการตริตรึกนึกคิดเอาเองนะ ก็เลยคิดว่าจะไม่สอน แต่สุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนใจเพราะว่าเห็นแก่สัตว์ที่มีธุลีในดวงตาน้อยจะเสียผลประโยชน์อย่างมาก แล้วก็มีพรหมเนี่ย มาสะกิดด้วยมาบอกด้วยว่าเนี่ยขอให้สอน ก็เลย ออก ประกาศเลยนะประกาศพรหมจรรย์ นะโดยเลือกคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยนะเป็นผู้ที่ ถ่ายทอดคำสอนเนี่ยไม่ใช่ว่า กราดไปทั่วปูพรมไปทั่วเดินและสอนใครไปทั่วไม่ใช่อย่างนั้นพระองค์เลือกโดยใช้ญาณทัศนะเนี่ยที่รู้ว่าอินทรีย์ของแต่ละคนมีความยิ่งและความหย่อนเนี่ยต่างกันออกไปดังนั้นสองคนแรกเนี่ยที่คิดจะไปโปรดเนี่ยคือ พระอาจารย์ของตัวเอง อุทกละอุทกดาบสนะแล้วก็อาราลดาบสซึ่งพระอาจารย์สองท่านเนี่ย ตายไปเรียบร้อยแล้ว ตายไปก่อนหน้านั้นเจ็ดวัน แล้วพอตายไปเนี่ยคือทำสมาธิได้ขั้นสูงมาก คือขั้นที่แปดเลยนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ นะอันนี้ถ้าจำผิดนี่ก็ต้องขออภัยนะไปเช็คอีกทีนะแต่แต่คิดว่าประมาณนี้คือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ซึ่งเป็นชั้น เกือบรองสุดท้ายเออเป็นชั้นรองสุดท้ายแล้ว ถ้าสุดกว่านั้นก็คือสัญญาเวทยิตนิโรธ ชั้นนี้เนี่ยจะไม่มีสัญญา สัญญาคือความจำได้หมายรู้นะก็อาจจะไม่สามารถสอนได้เลย นะเป็นชั้นที่เมื่อไม่มีสัญญาคือไม่สามารถถ่ายทอดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ของพระพุทธเจ้าก็จะอยู่ในชั้นพรหมชั้นนั้นนานมากหลังจากนั้นนะพระพุทธเจ้าจึงไปหา ปัญจวัคคีย์ ทั้งห้าแล้วก็เริ่ม บอกสอนว่าสิ่งที่ตรัสรู้คืออะไรนะ ซึ่งขนาดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยมีปัญญาสูงมากนะ พอเห็นพระพุทธเจ้าเดินมาแต่ไกลตอนแรกเนี่ยยังคุยตกลงกันเลยว่าจะไม่ต้อนรับจะไม่ลุกลับ นะแต่ด้วยความที่ เป็นอาจารย์เก่าของตัวเองเนี่ยก็เกิดความเคยชินเกิดความเกรงใจก็รุกลับ นะ แล้วก็เรียก ว่าอาวุโส ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ก็ตรัสว่าบอกว่าอย่าอย่าเรียกเราว่าอย่างนั้น นะถ้าจำไม่ผิดก็คือให้เรียกว่าตถาคตมั้ง ไปดูอีกทีนะผมบางทีเนี่ยผมก็จำพยัญชนะไม่ได้แต่ว่าผมจำเนื้อหาก็คืออรรถะได้ ดังนั้นตรงสิ่งนี้เนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยไม่จำเป็นต้องปรับเข้าหาคนโง่นะหรือว่าฉาบฉวยชน คือถ้ามึงโง่ มึงไม่รู้จากความเพียรนะไม่มีความคิดที่จะออกจากความทุกข์นะสนุกสนานอยู่กับโลกไปวันๆไม่จำเป็นต้องไปโฆษณาชวนเชื่อหรือสร้าง character ใดๆพระที่ทำเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเนี่ย มักจะอ้าง ว่าการทำแบบนี้เนี่ยเพื่อเป็นกุศโลบายเพื่อ เรียกคนเข้ามาในวัดให้สนใจพระพุทธศาสนาแต่จริงๆไม่ใช่นะ คุณไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งที่ขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามาดึงให้คนเข้ามาทำสิ่งที่ถูกต้องซึ่งวิธีการมันผิดตั้งแต่แรก เอาพุทธมันจะถูกต้องได้ยังไงอ่ะ พอเข้ามาเจออะไรบนบานศาลกล่าวเทพนู่นเทพนี่เทพนั่น บริจาคอย่างงู้นอย่างนี้สร้างวัตถุขนาดอันเท่าควายเท่ายักษ์แม่งจะเท่าหอไอเฟลอยู่แล้วจะเท่าเทพีเสรีภาพอยู่แล้วเนี่ย แต่คำสอนไม่มีเลย นี่คือสิ่งที่เป็นกิเลสแล้วก็ถือว่าเป็น เป็นภิกษุที่เป็นมหาโจรเนี่ยซึ่งมีอยู่ห้าอย่างนะจะไม่พูดในวันนี้แล้วกันเออคือมันเยอะเออมันเยอะมาก มันเป็นการเลี่ยงบาลีอ่ะมันไม่ใช่ ความซื่อสัตย์จริงๆดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ คนที่พยายามนะเป็นรัตนห้าเนี่ย ที่พยายามจะเผยแพร่ธรรมะ ที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยผมย้ำธรรมะที่ถูกต้องนะที่ศึกษามาดีแล้วว่านี่คือคำของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย ผมอยากจะให้กำลังใจ นะถ้าคุณมีเจตนาดีไม่ว่าคุณจะเป็นคฤหัสถ์หรือว่าเป็นบรรพชิตก็ตาม ถ้าคุณอยากรู้ว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยคุณไปศึกษาประวัติของท่านพุทธทาสคุณจะรู้เลยว่าท่านเจอมันหนักมาก หนักหนาสาหัสจริงๆถึงมีคนเรียกท่านว่า แม่ทัพธรรม คือท่านจะมีสหายก็คือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเขาจะเรียกสองท่านนี้ว่าแม่ทัพโลกก็คือหลวงพ่อปัญญาและแม่ทัพธรรมคือท่านพุทธทาสท่านพุทธทาสจะสอนแบบตรงไปตรงมานะไอ้เรื่องยากก็ยากไปเลยนะเรื่องสุญญตาเรื่องอะไรต่างๆนะคือไม่ประนีประนอมล่ออย่างนั้นคือ จะเข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่นะแต่ท่าน ท่านปัญญานันทภิกขุเนี่ยก็จะพยายามเอามาพูดให้ง่ายๆเพื่อให้เข้าใจง่ายซึ่งทั้งสองท่านถือว่า มีอนุศาสนีปาฏิหาริย์นะ เป็นปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยยกย่องสรรเสริญ คือสามารถพูดแล้วทำให้คนเนี่ยเชื่อแล้วก็เกิดความเข้าใจได้นะ แต่ต้องมีคนแต่ต้องเป็นคนที่มีปัญญาในระดับหนึ่งคือถ้าโง่เกินไปนี่มันก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะส่วนปาฏิหาริย์อีกสองอย่างที่พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกอึดอัดนะเกลียดชังขยะแขยงเนี่ยก็คืออิทธิปาฏิหาริย์แล้วก็อาเทศนาปาฏิหาริย์ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ย คือสิ่งที่ทำกันตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาในโลกมันมีอยู่แล้ว ปาฏิหาริย์ต่างๆรวมร่างเนี่ยเออจากร่างเดียวเป็นหลายร่างหรือหลายร่างเป็นร่างเดียว ดำไปในดินดุจเหมือนดำไปในน้ำ ลอยขึ้นไปในอากาศทั้งที่ยังนั่งคู่ขาทรงบัลลังก์อยู่ นะรวมถึงเรื่องของการทายใจนะการเข้าไปอ่านความคิดอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ทำฌานที่สี่ได้ นะและเป็นเรื่องที่มาก่อนวิทยาศาสตร์และในอนาคตวิทยาศาสตร์ก็คงจะพิสูจน์ได้ถ้าวิทยาศาสตร์สามารถเข้าไปถึงเรื่องของระดับนามรูปได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเข้าได้ถึงแค่ไม่กี่ระดับเท่านั้น นะคนที่ทำฌานที่สี่ได้จะรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ในทุกวันนี้เนี่ย ที่บอกว่า คนซึ่งพยายามมาถ่ายทอด นะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยลบหลู่ศาสนาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่น่าขำนะ น่าขำสำหรับผม แล้วก็สำหรับหลายคนที่รู้จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนอะไร แล้วสิ่งที่เราเจอมาเนี่ยตลอดหลายร้อยปีตั้งแต่ปู่ย่าตายายต่างๆเนี่ย มันเป็นการเอาจารีตเอาวัฒนธรรมเนี่ยเข้าไปปะปนด้วย โดยเฉพาะเรื่องราวท้องถิ่นต่างๆมันเลอะเทอะไปใหญ่ เอาอย่างง่ายๆเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่เคยเสด็จมาไทยนะ ไม่เคยเลย ตลอดพระชนมาชีพเนี่ยถ้าไม่ไปสวรรค์นะชั้นต่างๆก็อยู่ที่ชมพูทวีปคือแถบอินเดียเนปาลเนี่ย หลักฐานทางโบราณคดีทางมนุษย์เอ่อมนุษยวิทยาต่างๆเนี่ยทางประวัติศาสตร์ก็มีอย่างเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของทางอินเดียนะ ระดับแบบบนสุดเลยที่ห้ามนำออกนอกประเทศ แล้วได้อัญเชิญมาเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ไปสักการะ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยนั่นคือครั้งแรกนะในประวัติศาสตร์ ที่อินเดียให้อนุญาตให้นำออกนอกประเทศได้ ดังนั้นที่บอกว่ามี รอยพระพุทธบาทเนี่ย ตามที่ต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดในประเทศไทยเนี่ย อันนั้นคือสิ่งที่สร้างขึ้นมานะ ไม่ใช่ของจริง โอเคไหม นี่แหละคือคือการเอาจารีตเอาความเชื่อมารวมกันปนเปมั่วไปหมดโดยที่ไม่รู้เลยว่าอะไรจริงอะไรเท็จเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งนะผมเคยไปสัมภาษณ์เจ้าอาวาสวัดหนึ่งตอนที่ผมเรียนปริญญาโทเนี่ยนะ ผมถามว่าทำไมวัดนี้เนี่ยถึงมีพระบรมสารีริกธาตุได้เนี่ย ที่เขาเรียกว่าพระธาตุอยู่ในเจดีย์ทั้งที่ พระพุทธเจ้าไม่เคยเสด็จมาไทยเนี่ย พระองค์นั้นเนี่ย ที่เป็นเจ้าวาดก็บอกว่า เป็นพระพุทธเจ้า องค์อื่นๆคือพระพุทธเจ้าไม่ได้มีแค่พระองค์เดียว มีองค์อื่นๆ ผมก็อยากจะส่ายหัวนะในตอนนั้น เพราะขนาดพระพุทธเจ้าที่เพิ่งปรินิพพานไปเนี่ย สองพัน กว่าปีเนี่ยที่กลายเป็นกระดูกเนี่ย ยังแทบจะรักษาไม่ได้เลยนะสภาพของกระดูกเนี่ยคิดดูนะกระดูกคนเรา สองพัน กว่าปีเนี่ย มันเสื่อมสลายไปขนาดไหนแต่พระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ก่อนหน้านั้นเนี่ย ในแต่ละยุคที่จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเนี่ยจะต้องใช้เวลายาวนานมากๆถือเป็นสิ่งที่ยากที่สุด นะที่จะบังเกิดได้เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมี เศษ ในส่วนนี้นะพระบรมสารีริกธาตุเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียว บนโลกมนุษย์นะ แต่ถ้าเป็นสวรรค์ผมไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ลบหลู่พระพุทธเจ้าแล้วนะ ลองคิดดูดีๆแล้วกัน อืมเป็นการกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงซึ่ง การที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยแล้วไปบอกว่าสอนเรื่องนั้นแล้วบอกว่าอย่างนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าการกล่าวตู่ด้วยความไม่จริงเนี่ยมีโทษหนักมาก ตามที่ได้ตรัสสอนไว้จะต้องไปตกนรกนะ หนึ่งกัปเลยนะ ยาวนานสุดๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยมันเละเทะมากมายขนาดไหนแล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกที่การเผยแพร่ความจริง มันจะยากลำบากมากเพราะต้องสู้กับสิ่งนี้ แล้วก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้น วัดที่ผมว่าเนี่ยตอนนั้นที่ผมไปคุยกับเจ้าวาดเนี่ยนะเป็นวัดที่เงียบสงบแล้วก็ ไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นน่ะ ทั้งๆที่บรรยากาศเนี่ยเหมาะแก่การแบบ เข้ามาสักการะบูชาแก่การปฏิบัติธรรมมากๆเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสายมูเป็นวัดที่มีการบนบานศาลกล่าวโด่งดังที่สุด นะแล้วก็เต็มไปด้วยรูปปั้นนอกศาสนาเต็มไปด้วยการเป่าประกาศเปิดลำโพงตลอดเวลาว่าให้บนอย่างนู้นอย่างนี้โดยใช้ดอกมะลิจำนวนเท่านู้นเท่านี้นะถ้าสำเร็จปรารถนาให้เอาดอกมะลิจำนวนเท่านี้มาบนแล้วก็ขออย่างนู้นอย่างนี้ได้เลย นะตั้งแต่ทางขึ้นวัด นะซึ่งเต็มไปด้วยศาลเจ้าเต็มไปด้วยรูปปั้นนู่นนี่นั่นซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเพราะว่าผมเห็นเป็นสิบสิบปีแล้วนะ จนกระทั่งถึงบนสุดของวัด เต็มไปด้วยเดรัจฉานวิชา จากการที่สร้างเรื่องต่างๆนานามาเพื่อให้คนเข้ามาทีนี้ถ้าจะอ้างว่าเป็นกุศโลบายเพื่อดึงคนเข้าวัด และสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ก็เอาแค่นี้แหละ เราอยู่ในประเทศที่มีความตอแหลมามากพอแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงไม่ติดใจเลยในกรณีที่คนตื่นธรรมเนี่ยออกมาเผยแพร่ศาสนาแล้วมี character ที่เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย เสียงดังโวยวายดูเหมือนมีโทสะ แต่ในเมื่อสังคมเนี่ยมันชอบอะไรอย่างนั้นเพื่อให้กระแทกจิตใจ นะแล้วก็ทำให้คนหันมาสนใจได้เร็วขึ้น แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นการบิดเบือน คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย ผมจึงมองเข้าไปที่เจตนาเนี่ย เขาเจตนาดี ก็ขออนุโมทนาด้วยแค่นั้น แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยสไตล์การเผยแพร่พระพุทธศาสนาของผมก็จะยังคงเหมือนเดิม ก็พูดเนิบๆอย่างนี้เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ